เด็กชายกอดน้องนอนหนาวสั่นอยู่ที่ป้ายรถเมล์เพราะพ่อแท้ๆของเขาทิ้งไปด้วยเหตุผลเดียวที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยในคืนนั้น กลับสยองและน่าขนลุกจนคุณจะไม่มีวันลืม เด็กชายตัวเล็กนั่งกอดน้องสาวแน่นอยู่ตรงป้ายรถเมล์ที่มืดสนิท ลมเย็นพัดแรงจนผิวกายสั่นสะท้าน เสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดเป็นรูหลายจุด กลิ่นควันรถและฝุ่นลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นน้ำฝนเก่าที่ค้างอยู่บนถนน แสงไฟถนนสลัวกระพริบเป็นระยะ เงามืดทอดยาวคลุมร่างเล็กทั้งสอง เสียงสุนัขเห่าหอนดังแว่วจากซอยข้างเคียง เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนนบางครั้งบางคราวทำให้เด็กชายสะดุ้ง เขายังจำได้ชัดเจนว่าเพิ่งไม่กี่ชั่วโมงก่อน พ่อหันหลังเดินจากไปโดยไม่มองกลับมา เหตุผลเดียวที่พ่อเอ่ยออกมาเพียงสั้นๆ คือไม่มีเงินเลี้ยงดูพวกเขาอีกต่อไป เด็กชายก้มหน้ามองน้องสาวที่กำลังหลับ ดวงตาน้องปิดสนิทแต่ริมฝีปากซีดเผือด ลมหายใจเบาและหอบเป็นช่วง ความหิวทำให้ท้องเล็กๆของเธอขยับขึ้นลงช้าๆ เสียงรถเมล์คันหนึ่งแล่นผ่านไปโดยไม่จอด แสงไฟจากหน้ารถสะท้อนเข้าตาเด็กชายจนแสบ เขาเม้มปากแน่นพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ก้าวช้าหนักและลากไปกับพื้นปูนเย็นเฉียบ เงาดำใหญ่คืบคลานเข้ามาใกล้ป้ายรถเมล์ ลมหายใจแผ่วและหยาบกร้านดังอยู่ข้างหูเขา เด็กชายรีบกอดน้องแน่นขึ้น ความมืดรอบข้างเหมือนปิดกั้นทุกทางนี้ แสงไฟถนนกระพริบอีกครั้งเหมือนกำลังจะดับสนิท และในชั่วขณะนั้นเขาเห็นสายตาคู่นั้นจ้องตรงมา สายตานั้นวาวโรจน์ในเงาสลัว เหมือนสัตว์ร้ายที่ซ่อนอยู่ในป่ามืด แววตาเต็มไปด้วยความหิวโหยและความลับบางอย่าง เด็กชายหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงน้องสาวขยับตัวเบาๆในอ้อมแขน ทำให้เขาสะดุ้งเหมือนถูกปลุกจากฝันร้าย แต่เมื่อเงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น กลิ่นแปลกประหลาดก็ลอยเข้ามาตีจมูก มันเป็นกลิ่นคาวเหล็กปนกับกลิ่นเหม็นอับ กลิ่นที่ไม่ควรจะปรากฏอยู่กลางป้ายรถเมล์ เด็กชายกลืนน้ำลายยากเย็น เหงื่อเย็นไหลตามขมับลงมาจนแสบตา เสียงหอบของเงาดำหนักหน่วงขึ้นทุกที เหมือนคนที่เพิ่งวิ่งหนีบางสิ่งมา หรือไม่ก็เหมือนสิ่งที่กำลังไล่ล่า เด็กชายก้มกอดน้องแน่นกว่าเดิม หัวใจเขาเต้นดังจนกลัวว่าคนตรงหน้าจะได้ยิน แสงไฟถนนเหนือหัวกระพริบแรงขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นเสี้ยวหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ริมฝีปากแห้งแตกขยับเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่เสียงที่เล็ดลอดออกมากลับเป็นเพียงเสียงครืดคราด คล้ายเสียงโลหะถูกขูดกับหิน เด็กชายเบิกตากว้าง มือสั่นเทาอย่างห้ามไม่อยู่ เขาอยากจะวิ่งหนีแต่ขาของเขากลับไม่ขยับ ความกลัวกดทับจนร่างกายหนักอึ้ง น้องสาวเริ่มร้องไห้เบาๆ เสียงสะอื้นใสสะท้อนก้องในความเงียบว่างเปล่า เสียงนั้นเหมือนกระตุกบางสิ่งในดวงตาของเงาดำ มันหยุดนิ่งและหันสายตามาจับจ้องที่น้องสาวทันที ดวงตาคู่นั้นหรี่ลงช้าๆ เหมือนกำลังพิจารณาเหยื่อตรงหน้า เด็กชายรีบยกมือขึ้นปิดปากน้อง แต่เสียงสะอื้นเล็กๆก็ยังเล็ดลอดออกมา เงาดำยื่นมือออกมา นิ้วยาวเรียวแต่เต็มไปด้วยรอยคราบดำคล้ำ เล็บแตกหักและแหลมคมราวกับกรงเล็บสัตว์ มันเอื้อมเข้ามาใกล้ทีละน้อย แสงไฟถนนกระพริบอีกครั้ง ทำให้เงามือทอดยาวเหมือนกำลังจะกลืนกินทั้งสองพี่น้อง ในหูของเด็กชายเริ่มได้ยินเสียงประหลาด เสียงเหมือนกระซิบ เสียงแหบพร่าที่ไม่ใช่ภาษาใดๆที่เขาเคยรู้จัก แต่กลับชัดเจนราวกับกำลังพูดอยู่ในหัวเขาเอง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขาไม่รู้ว่าควรตะโกนหรือหลับตาหนี มือที่กอดน้องเริ่มเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อ และในวินาทีนั้น แสงไฟถนนทั้งหมดก็ดับวูบลงพร้อมกัน ความมืดสนิทปกคลุมทุกสิ่ง เหลือเพียงลมหายใจอุ่นร้อนที่อยู่ตรงหน้า และเสียงฝีเท้าหนักๆที่ก้าวเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสได้ ในความมืดสนิท เด็กชายพยายามเบิ่งตาเพื่อหาทางหนี แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความว่างเปล่า รอบตัวเงียบกริบราวกับโลกหยุดหมุน เสียงหายใจร้อนเผายังอยู่ตรงหน้า กลิ่นคาวและกลิ่นสาบยิ่งเข้มข้น มันแทรกเข้าจมูกจนแสบ ทำให้เขาเกือบอาเจียนออกมา น้องสาวเริ่มดิ้นในอ้อมแขน เสียงสะอื้นสั่นไหวหนักกว่าเดิม เด็กชายรีบกอดน้องแน่นกลัวว่าเสียงจะดังเกินไป แต่ยิ่งกดเสียงยิ่งก้องในหัวเขา ฝีเท้าหนักๆก้าววนรอบตัวพวกเขา เสียงรองเท้าครูดกับพื้นคอนกรีต ช้าแต่หนักแน่น เหมือนสัตว์นักล่าเดินวนเหยื่อ เด็กชายพยายามเอื้อมมือไปแตะเสาเหล็กของป้ายรถเมล์เพื่อยืนขึ้นและพาน้องหนี แต่ทันใดนั้นเสียงโลหะขูดก็ดังแหลม เสาเหล็กสั่นสะเทือนเหมือนถูกข่วนอย่างแรง เสียงหัวเราะต่ำดังสะท้อนในอากาศ หัวเราะที่ไม่ใช่ของมนุษย์ มันดังทั้งใกล้หูและไกลลับ จนเด็กชายไม่แน่ใจว่ามาจากที่ใด หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บอก เหงื่อไหลชุ่มเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น มือเริ่มชาและแรงกอดน้องก็อ่อนลงทีละน้อย แต่เขายังพยายามไม่ปล่อย ทันใดนั้นแสงไฟจากถนนฝั่งตรงข้ามกลับติดขึ้น เพียงชั่วขณะเดียว และในช่วงเวลาสั้นๆนั้น เขาเห็นร่างเงาดำเต็มตา มันสูงผิดธรรมชาติ แขนขายาวผิดสัดส่วน ร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลที่ฉีกขาด ผิวหนังเหมือนถูกเผาและเน่าเปื่อย ดวงตาคู่นั้นยังคงจ้องมา วาวโรดราวกับไฟในถ่านที่กำลังลุก ริมฝีปากแห้งแต่ขยับช้าๆ เสียงคำพูดที่หลุดออกมาเหมือนเสียงลมแทรก ไม่มีใครรับ แสงไฟดับลงอีกครั้ง ความมืดหนาทึบโอบล้อมพวกเขา เสียงฝีเท้าหนักหยุดนิ่งตรงหน้า เหมือนสิ่งนั้นยืนอยู่เพียงเอื้อมมือเดียว น้องสาวร้องไห้เสียงดังลั่น เสียงนั้นทะลวงความเงียบและแทงหัวใจเด็กชาย เขารู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง แม้ขาจะสั่นจนแทบลุกไม่ขึ้น เขาสูดลมหายใจลึก กอดน้องแน่นและพยายามลากตัวเองลุกขึ้น พื้นคอนกรีตเย็นจัดบาดเท้าเปล่า แต่เขาฝืนเดินไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าใหญ่ขยับตามมา ก้องกังวานทุกก้าวที่เด็กชายก้าวหนี ความมืดยังบดบังทุกทิศทาง ไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามีทางหรือเป็นเพียงหลุมลึก ในหัวเขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ทิ้งเธอแล้วเจ้าจะรอด เสียงนั้นเย็นยะเยือกแทรกเข้าทุกเส้นประสาท เหมือนมีใครกำลังพูดอยู่ในกะโหลก เด็กชายกัดฟันแน่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขารู้เพียงสิ่งเดียว เขาจะไม่มีวันปล่อยน้องสาว และทันใดนั้นเอง สายลมแรงพัดวูบจนเศษกระดาษปลิวเกลื่อน เงาดำตรงหน้าขยับกระทันหัน เสียงกรีดร้องต่ำๆดังสะท้อนรอบป้ายรถเมล์ดังจนพื้นสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวเล็กๆ เด็กชายหลับตาแน่นกอดน้องสุดแรง ขณะเสียงนั้นก้องสะท้อนในหัว และบางสิ่งที่เย็นเฉียบกำลังเกื้อมแตะหลังเขา ความเย็นเฉียบที่แตะหลังเขา เหมือนน้ำแข็งกดทับลงไปถึงกระดูกสันหลัง ร่างกายเด็กชายสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะทะลุออกมา ลมหายใจของเขาขาดห่วง เสียงน้องสาวร้องไห้ก้องในอ้อมแขน เสียงสะอื้นนั้นสั่นสะเทือนเหมือนเข็มทิ่มแทง ทุกครั้งที่สะอื้นความกลัวในอกยิ่งหนักขึ้น มือที่แตะหลังค่อยๆลากช้า ปลายนิ้วเหมือนกรงเล็บบาดผ่านเสื้อผ้าขาดขาด เส้นขนทั่วร่างลุกชัน ความเจ็บปวดเล็กน้อยผสมกับความหนาวเยือก เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ ทิ้งเธอเสีย แล้วเจ้าจะเป็นอิสระ น้ำเสียงนั้นเหมือนทั้งอ้อนวอนและสั่งการ เด็กชายกัดฟัน น้ำตาไหลลงแก้มเปื้อนดิน เขาส่ายหน้าช้าๆแม้ไม่กล้าหันไปมอง เสียงในหัวกลับหัวเราะต่ำๆ หัวเราะที่สะเทือนลึกลงไปถึงอก ทันใดนั้น เงาดำกระชากร่างเขาจนล้มลงกับพื้นปูน น้องสาวเกือบหลุดจากอ้อมแขน เสียงร้องไห้ของเธอกลายเป็นเสียงกรีดแหลม ก้องสะท้อนท่ามกลางความมืด เด็กชายรีบกอดน้องแน่น เล็บแหลมคมกรีดลงมาที่แขนเขา ความเจ็บแล่นวาบราวกับไฟฟ้าช็อต เลือดอุ่นๆไหลซึมเปื้อนเสื้อ เขาร้องออกมาด้วยเสียงแหบพร่า แต่ไม่ยอมปล่อยมือ เงาดำโน้มตัวลงใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ได้ แสงไฟถนนฝั่งไกลวาบติดขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นหน้าของมันเต็มตา เนื้อหนังที่หลุดลอก รอยแผลเปิดจนเห็นกระดูกบางส่วน ดวงตาแดงฉานจ้องตรงมา และรอยยิ้มบิดเบี้ยวฉีกกว้างเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นพร้อมคำพูดแผ่วเบา พ่อของเจ้าเลือกแล้ว เด็กชายเบิกตากว้าง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางใจ ภาพพ่อที่หันหลังเดินจากไปผุดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจเขาสั่นไหวด้วยทั้งความโกรธและเจ็บปวด มือสั่นเทาแต่กอดน้องแน่นยิ่งกว่าเดิม เขาตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่นสะท้าน ถึงพ่อไม่เอา แต่ฉันจะไม่ทิ้งน้อง เสียงสะท้อนนั้นทำให้เงาดำหยุดนิ่ง เหมือนคำพูดเป็นสิ่งที่มันไม่อาจทนฟัง ดวงตาแดงฉานรีลง แล้วกรีดร้องด้วยเสียงแหลมบาดหู แสงไฟถนนกระพริบถี่ขึ้น สว่างวาบสลับมืด ร่างเงาดำสั่นสะท้านเหมือนถูกไฟเผา เสียงกรีดร้องก้องสะเทือนจนเสาเหล็กสั่นคลอน เด็กชายหลับตาแน่น เขากอดน้องจนแทบหายใจไม่ออก เสียงลมพัดแรงรอบตัว เศษกระดาษเศษฝุ่นลอยวุ่นในอากาศ เมื่อเขาค่อยๆลืมตา ความมืดเงียบสงัดอีกครั้ง เงาดำหายไปเหมือนไม่เคยปรากฏ เหลือเพียงรอยเลือดบนแขน และร่องรอยกรีดลึกบนเสาเหล็กที่ป้ายรถเมล์ เด็กชายหอบหายใจถี่ หัวใจยังเต้นแรงจนเจ็บ น้องสาวสะอื้นในอ้อมแขน ตัวเธอสั่นเทาราวกับรู้ว่าเพิ่งหนีจากบางสิ่งที่ไม่ควรเผชิญ ท้องฟ้าเหนือหัวมืดสนิท ไม่มีแสงดาวไม่มีเสียงรถวิ่ง มีเพียงความว่างเปล่าที่กดทับทุกสิ่ง และความรู้สึกว่า เด็กชายยังคงกอดน้องไว้แน่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความหวาดระแวง สายตากวาดมองไปรอบๆแต่มีเพียงความว่างเปล่า เสียงสะอื้นของน้องสาวค่อยๆแผ่วลง เธอเหมือนหมดแรงร้อง ใบหน้าซีดเผือดซบลงกับไหล่เขา เด็กชายรีบสะกดกลั้นน้ำตาและลูบหลังเบาๆ แล้วทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากถนนฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ฝีเท้าหนักลากเหมือนเมื่อครู่ แต่เป็นเสียงคนเดินธรรมดา เสียงนั้นใกล้เข้ามาทีละน้อย เด็กชายชะงัก เขาเงยหน้าขึ้นมองอย่างระวัง ใต้เงาไฟถนนที่กระพริบ มีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นเงาที่เขาจำได้ทันที รูปร่างสูงใหญ่เสื้อผ้าเก่าและยับยุยี่ ใบหน้าที่แม้มืดสลัวก็ยังคุ้นตา หัวใจเด็กชายแทบหยุดเต้น พ่อ เสียงที่หลุดออกมาเบาเหมือนลมหายใจ น้องสาวที่ซบอยู่บนไหล่ก็ขยับตัวเล็กน้อย เหมือนจะรับรู้ชื่อที่ถูกเรียก ชายคนนั้นหยุดยืนอยู่ตรงไฟถนน ดวงตาลุกโบมองมาด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ริมฝีปากขยับช้าๆ เจ้าคิดว่าพ่อทิ้งไปเพราะความจนงั้นหรือ เด็กชายตัวสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาอยากจะวิ่งเข้าไปแต่ความกลัวตรึงเท้า เพราะแววตาพ่อในครั้งนี้ ไม่เหมือนแววตาของคนที่เคยอุ้มเขา เสียงหัวเราะต่ำดังลอดออกมา หัวเราะที่คล้ายกับเงาดำเมื่อครู่ ชายตรงหน้ายกมือขึ้น ฝ่ามือเต็มไปด้วยรอยแผลลึก เส้นเลือดดำพาดไปทั่วแขน พ่อจำต้องแลกบางสิ่ง เสียงนั้นแตกพร่าเหมือนหลายเสียงซ้อนกัน เด็กชายเบิกตากว้าง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ทำให้ได้กลิ่นคาวเหล็กอีกครั้ง เขาเริ่มเข้าใจช้าๆ ว่าเงาดำเมื่อครู่ ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ตามหลอกหลอน แต่มันเกี่ยวพันกับพ่อโดยตรง น้องสาวเริ่มร้องเบาๆอีกครั้ง เหมือนรับรู้ถึงอันตราย เด็กชายกอดแน่นจนแขนสั่น แล้วตะโกนเสียงสั่นเครือ ทำไมพ่อถึงทำแบบนี้ ทำไมต้องทิ้งเรา แววตาพ่อวูบไหว ริมฝีปากบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มฝืน เพราะมีทางเดียวที่จะรอดพ้นจากมัน คือส่งต่อเลือดเนื้อของพ่อให้สิ่งนั้นแทน เสียงนั้นก้องสะท้อนในหูเด็กชาย เหมือนถูกฟ้าผ่าใส่กลางอก หัวใจแตกสลายจนเจ็บปวดแทบทนไม่ไหว ความจริงนี้โหดร้ายเกินกว่าจะรับได้ พ่อหันหน้ามองตรง แสงไฟถนนส่องให้เห็นชัด ครึ่งใบหน้าของเขาเหมือนมนุษย์ แต่อีกครึ่งกลับซีดขาวและบิดเบี้ยว เหมือนกำลังกลายเป็นสิ่งเดียวกับเงาดำ เด็กชายก้าวถอยหลัง น้องสาวร้องไห้หนักขึ้น เลือดบนแขนที่ยังไหลชุ่ม ผสมกับความหนาวเยือกในอก เขารู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่พ่อที่เขาเคยรู้จักอีกต่อไป แต่คือบางสิ่งที่ถูกเงาดำนั้นกลืนกินไปแล้ว ริมฝีปากของพ่อค่อยๆขยับ เสียงแตกพร่าเหมือนทั้งมนุษย์และสัตว์ประหลาด เจ้าคงอยากรู้ว่าพ่อทำข้อตกลงแบบใด สายตาแดงฉานจับต้องตรงมาไม่กระพริบ เด็กชายสั่นสะท้าน ลมหายใจติดขัด เขารู้ว่าคำตอบนั้นจะเจ็บปวด แต่หัวใจยังอยากได้ความจริง พ่อก้าวออกมาจากเงาไฟถนน เสียงฝีเท้าก้องบนพื้นเปียกชื้น ทุกก้าวเหมือนหนักกว่ามนุษย์ธรรมดา กลิ่นคาวและกลิ่นเน่าติดตามมาด้วย คืนหนึ่ง หลายปีก่อน เสียงของพ่อดังขึ้นในความมืด พ่อถูกมันตามมาเหมือนที่มันตามพวกเจ้าในคืนนี้ เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นไหว มันคือเงาที่ไม่เคยปล่อยใครไป มันต้องการเลือด ต้องการวิญญาณที่สดใหม่ เด็กชายกอดน้องแน่น หัวใจสั่นไหวด้วยทั้งความกลัวและสงสัย พ่อหยุดยืนตรงหน้า ยกมือที่เต็มไปด้วยรอยแผลขึ้นโชว์ พ่อทำข้อตกลงกับมัน เพื่อให้พ่อรอดตายและมีชีวิตต่อ เสียงหัวเราะต่ำแทรกในประโยค แต่สิ่งที่ต้องแลกคือเลือดของครอบครัวตัวเอง เด็กชายเบิกตากว้าง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน คำพูดนั้นแทงทะลุเข้ากลางใจ เขาไม่อยากเชื่อว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า คือพ่อที่เคยอุ้มเขาเล่นใต้ต้นไม้หลังบ้าน พ่อยื่นมือเข้ามาใกล้ แววตาฉายแววเศร้าและบิดเบี้ยวในเวลาเดียวกัน เจ้าคือคนต่อไป ถ้าพ่อส่งเจ้ากับน้องให้มัน พ่อจะรอดอีกสิบปี เสียงสะอื้นของน้องดังขึ้นก้อง เด็กชายกัดฟันจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก พ่อเลือกได้จริงหรือ พ่อเลือกจะอยู่แล้วให้ลูกตายแทนใช่ไหม ใบหน้าของพ่อบิดเบี้ยว เหมือนมีสองเสียงโต้เถียงกันในหัว เสียงหนึ่งเป็นของมนุษย์ อีกเสียงเป็นเสียงครืดคราดของเงาดำ ลูกพ่อไม่อยากทำ แต่ถ้าไม่ทำมันจะฉีกพ่อเป็นชิ้นๆ เด็กชายถอยหลังทีละก้าว ขณะที่แขนยังโอบน้องไว้แน่น น้ำตาไหลอาบแก้มร้อนเผา งั้นพ่อก็ไม่ใช่พ่ออีกต่อไปแล้ว เงามืดรอบตัวเริ่มหนาทึบขึ้น เสียงหัวเราะต่ำก้องสะท้อนรอบป้ายรถเมล์ราวกับสิ่งนั้นกำลังพอใจในคำสารภาพ แสงไฟธนนกรับพริบแรง เผยให้เห็นเงาของพ่อที่ยืดสูงผิดธรรมชาติ แขนขายาวขึ้นดวงตาแดงฉานลุกวาบ เด็กชายแทบล้มทั้งยืน เขารู้แล้วว่าเงาดำที่คืบคลาน ไม่เคยอยู่แยกจากพ่อเลย แต่กำลังกินพ่อทีละน้อย จนแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีก เสียงแหบพร่าดังก้อง เลือดเจ้าคือทางรอดของข้า เงาดำนั้นเกื้อมมือออกมา ยาวเหยียดจนปลายนิ้วแทบจะรดตัวเด็กชาย มือที่ยาวผิดธรรมชาติเกื้อมเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วเกือบแตะเสื้อผ้าขาดขาดของเด็กชาย เขากอดน้องแน่นจนแทบหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด แสงไฟถนนวาบสว่างขึ้นอีกครั้ง ในชั่วขณะนั้นเด็กชายเหลือบเห็นก้อนหินเล็กๆ ตกอยู่ใกล้เท้า เขากัดฟันหยิบมันขึ้นมา แล้วขว้างใส่ดวงตาสีแดงฉานตรงหน้า เสียงกรีดร้องดังสนั่น ร่างสูงใหญ่อักเรงราวกับถูกไฟเผา เงามืดรอบตัวแตกกระจายเป็นควันดำ สายลมแรงพัดกวาดมันไปทั่วถนน พ่อชะงัก ดวงตาแดงฉานหรี่ลง แววตาสับสนระหว่างความเป็นคนกับเงาดำ เสียงแตกพร่าเอ่ยเบาๆ ลูกหนีไปอย่าหันกลับมา เด็กชายกัดริมฝีปากแน่น น้ำตาไหลพรากแต่เขาไม่อาจฝืนอยู่ต่อ เขาอุ้มน้องขึ้นแล้วรีบวิ่ง เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนบนถนนเปลี่ยว ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง เบื้องหลังเสียงกรีดร้องของพ่อดังสะท้อน เสียงโลหะเสียดสีกับหิน เสียงหัวเราะต่ำที่แทรกซ้อนอย่างน่าสะพรึง จนในที่สุดทุกอย่างเงียบวังเวง เด็กชายหยุดวิ่งเมื่อถึงสี่แยกที่มีแสงไฟสว่างกว่า เขาหอบหายใจถี่ ก้มมองน้องสาวที่หลับซบไหล่ แม้จะอ่อนแรงแต่เธอยังหายใจอยู่ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดมิด ไม่มีแสงดาวสักดวง มีเพียงแสงไฟถนนที่ส่องลงมาอาบร่างเล็กสองร่าง เขากระชับน้องในอ้อมแขน น้ำตายังคงไหลแต่สายตาแน่วแน่ ถึงพ่อไม่อยู่แล้ว ฉันก็จะดูแลน้องเอง เสียงลมพัดผ่าน เศษกระดาษปลิวหายไปในความเงียบ เงามืดจากป้ายรถเมล์ยังคงซ่อนความลับที่ไม่มีใครรู้ แต่เด็กชายไม่หันกลับไปมองอีก เขาเดินต่อไปข้างหน้า ท่ามกลางถนนร้างที่ยาวไกล เพียงสองพี่น้องที่ยังคงกอดกันไว้ และคำสัญญาเล็กๆในหัวใจว่า ต่อให้มืดมิดเพียงใด เขาก็จะไม่ยอมทิ้งน้องเหมือนที่พ่อเคยทำ